สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะพามาดู
วันนี้
อุ๊ย
ข้าวนะคะ นี่นะคะข้าวนะคะ
นาดา present นี่ข้าวอะไร
ป๊ามีน้ำอยู่
ครับมันกำลังเป็นยังไง
ข้าวเหนียวค่ะ
มันก
กำลัง
็กำลังเติบโตนะคะ
ตรงเมล็ดค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะคะ รูปข้าวก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
เกี่ยวยังเกี่ยวได้ยัง
ยังไม่ได้เลยค่ะเขายังไม่เกี่ยวเลยค่ะ
เราจะไม่แนะนำว่ามันคือเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือ
อ๋อ น้ำแตกน้ำแตกดู
ชิมได้ไหมชิมได้ลองชิมดิ ลองชิมได้ให้ดาดาชิมดู
เอ้ยไม่ชิม
ไม่
ให้ชิมได้ให้
เอ้ยน้ำแตก
มาให้ป้าชิมก็ได้
ป๊าป๊ามาชิม
ให้ดู เปเปอร์ลองเก็บข้าวสิ1 เม็ด
นี่เราจะมาบอกนะคะว่ามันจะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่
โอ้วิวสวยมาก
ใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ
ไปดึงเป็นนิ้วดึงเดียวนี่มันเป็นหนามนะระวังนะ
เป็นใบเลี้ยงเดี่ยว
หนูสอนนาดาแล้วว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้คือใบเลี้ยงคู่
ใบเลี้ยงคู่
ข้าวมีประโยชน์อะไรอ่ะ
ข้าวมีประโยชน์ก็คือมันจะมี
กินน้องหมีตาเล็กได้
อ้าว
คาร์โบไฮเดรตนะ
หนึ่งมันจะมีคาร์โบไฮเดรตแล้วก็
เอาให้เปเปอร์
มันไม่
จะเพิ่มให้
ลอง
เรามีพลังงานค่ะ
เปเปอร์ลองนี่เปเปอร์ลองเก็บข้าวมา1
บ๊ายบาย
เม็ดสิ
นี่เก็บมาแล้ว
ห้ามเก็บนะคะห้ามเก็บ
ไหน เก็บข้าว 1 เม็ด
เพราะว่าข้าวมันจะน้ำมัน
เอา
อุ้ยน้ำออกน้ำ
จะแตกใส่
กิน
ออก
อันนี้คือข้าวที่
นะนมเนี่ยเขาเรียกว่านมข้าวนะกินได้
เหี่ยวไปแล้ว
ไม่เอากินให้ดูหน่อย
อันนี้คือข้าวที่เหี่ยวไปแล้ว
มาเดี๋ยวป้ากินให้ดู ไหนเปเปอร์
อุ้ยตัวอะไรอ่ะมันอยู่นี่
ไหน
อุ้ย
อ๋อตัวแมลง
มันเคยเข้าหูเราด้วย
โอ๊ยป๊าป๊า
อ้าว
วิ่งหนีแก
ช่วยด้วย
โอ้ไปมาได้ นาดาระวัง มันมีเป็นหนาม มา แบบจะถามว่า ข้าวนี่อยู่ในระยะไหน
ในระยะ
ระยะ
ระยะอะไร
หนาว
ปานกลางอะค่ะเขาก
มันอ็ยู่ในฤดูหนาวแต่ว่าจะเป็น
จะแบบ
ไม่ใช่นะมันเป็นฤดูอันนี้เขาเรียกว่าระยะอะไร นี่กำลังสร้างเม็ดเนี่ยเห็นไหม
ระยะการกำลัง ระยะกำลัง
ตรงนี้มันเป็นนมข้าวอยู่เลย อร่อยมาก
ตอนนี้นะคะกำลังย่าง
นี่ครับ
ระยะกำลังจะเกี่ยวค่ะ
อันนี้นะคะเขา
ไป
ตอนนี้เราเจอเด็กน้อยขึ้นค่ะ
อันนี้ยังเกี่ยวไม่ได้นะคะเพราะว่าข้าวยังไม่จับตัวเป็นก้อนเลยค่ะมัน
ขึ้นไม่ได้ เราเจอเด็กน้อยหมี
ใช่
ยังเป็น
ตาเล็กเข้าขึ้นไม่ได้
ลองชิมได้
น้ำอยู่นะคะ
ค่ะทุกคน
ดู หมีตาเล็กมันขึ้นไม่ไหวแล้วเนี่ย
นะ
ไป เอาลองดูจะขึ้นไหวไหมหมีตาเล็กเนี่ย
หมีตาเล็ก หมีตาเล็กขึ้นอะไรอย่างนั้นไม่รู้
หมีตาเล็กหมีตาใหญ่ เสียงดังจริงๆเลย
ด้วย
ไปเลยไปเลย
ช่วยด้วย
ดันตูดมันตูดมัน
น้องหมีตา
<laughs>
น้องหมีตาเล็กรอดแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
รอดแล้วหมีตาเล็ก ไป เดินไปตรงนู้นดีกว่า
เดินไปทางนี้
ทุกคนเดินไปทางนู้น
มาตรงนู้นดีกว่า
เย้
ทางนี้
ทุกคนมาแข่งกัน้กันเถอะมา
โอ
อันนี้คือระยะกำลังยังไม่เก็บเกี่ยวค่ะ
นี่นะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าข้าวกำลังท้องนะ
ข้าวกำลังท้อง
นี่ไปดูรวงข้าวนี่มันจะบวมๆเหมือนหมาเราอะที่บ้านเราอะมันท้องมันบวมโตๆหน่อยเนี่ย ไปดูสิไป
กำลังไปดูอยู่ค่ะกำลังลงไปค่ะ
ไปเลยไปเลย ไปเลย
นี่นะคะจะไปทางตื้นๆนะคะ
ไปด้วย ดินมันดูดนะตรงนี้
ไหน
ดินมันดูด
อ๋อเป็นดินดู
ต้องลงทางพุ่นเท่านั้น
สาวๆต้องใส่บิกินี่แล้ว นี่ ที่หาดบางแสนใช่ไหมเป้
ลงทางนู่นไหม
หืม โอ้ยตรงนี้แหละ
นาดามานี่หนูกลัว
กลัวอะไรไม่มีอะไร
หนูกลัวจมน้ำ
มันไกลกว่า
นี่เราไม่ลงตรงนี้
เราไม่กล้า
ลงที่ไหนลงทางไหน
เราไม่ลงเราแค่ดูวิวเฉยๆ
เราแค่โยนก้อนหิน
โยนก้อนหินไปนิดนึง ปาไปดูข้าวกันไหม
ป๊าป๊า ไม่อุ๊ย ไม่ก้อนหินนี่ค่ะ
นะ
โอ้เราอยู่นู่นเลย
พอยังร้อนยัง
ตอนร้อนแล้ว
แล้วอันนี้
ชมวิวก่อน
ป๊าป๊า
คือ
อะไรไปตัดไหม
ป๊าป๊า
ครับ
ขนมปังเซมเบ้ที่น้องหมีตาเล็กเคยกิน
ใช่ใช่
อ้าปาก
เซเว่นคืออะไร
อะไรกินให้ดูน้ำ
น้ำขนมปังเซเว่นอันนี้นะคะก็จะเป็นขนมปัง
<laughs> ที่มันอยู่ในเซเว่นเปล่าไอ้ขนมปังยาวๆอ่ะ
ขนมปังเซมเบ้
รัสเซียที่แข็งมาก
แข็งมากที่สุดในโลก
อันนี้ก็จะเป็นก้อนหินนะคะก้อนหินที่
ตอนลงนะปลาไม่กินเพราะมันไม่อร่อย
เอาไว้ขัดตัวไว้ขัดตัว หาก้อนหินให้แม่ปุ๋ยขัดตัวดิ ก้อนหินอ่ะ
อันนี้ก็คือหอยนางรม
ไปขัดขี้ใคร ไหน
เหมือนจริงนะ หอยนางรม
อ๋อนี่เป็นฟอสซิลด้วยเนี่ย
หอยนางรม
ขายได้นะ 10 ล้านหรือเปล่าเนี่ย
นี่นะคะอันนี้เป็นไม้เก่าแก่ที่สุดเลยนะคะ
โอเคอ่ะเราจะลาคลิปกันแล้วอ่ะทุกคน
อ้าวหอยนางรมอย่าเพิ่งลาคลิปค่ะนี้นะคะอันนี้ก็เป็นไม้นะคะหายากมากเลยนะคะหาได้ตาม
อ่ะ
แล้วอีแป๊บปี้มันข้างค่ะ
ตรงนี้
โอเคอ่ะให้เปเปอร์ปิดคลิปแค่วันนี้ เที่ยวแค่นี้ก่อน อ่ะเร็วเร็ว
เราจะแค่นี้นะคะขอบคุณ
เร็ว เปอร์มาเร็วขอบคุณค่ะแล้ว
ขอบคุณค่ะ
มา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บาย